สวัสดีค่ะฟรีสตูดิโอสตูดิโอนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีของคลิปนี้คือแอปนี้นะคะ ClipClaps เป็นแอปกดดูวิดีโอ ซึ่ง ClipClaps นุชกดถอนเงินไปหลายรอบแล้วนะคะ ถอนเข้าครั้งแรกถอนเข้า True Money Wallet ยอดเขาก็ตีกลับมา อันนี้นุชถอนไป 2 ครั้ง พอครั้งที่ 3 นุชกดถอนเข้า PayPal แล้วเหมือนเดิม ยอดเขาก็ตีกลับมา อันนี้คือประวัติการถอน แต่แอปนี้หลายคนถอนได้นะคะ หลายคนถอนไม่ได้ คนที่ถอนได้ก็ไม่ใช่คนทำช่อง ก็เป็นบุคคลปกติทั่วไปที่เขาเล่นแอปนี้แล้วเขาถอนได้ คนที่ทำช่องหลายคนก็ถอนไม่ได้ อย่างของนุชคนติดตามไม่เยอะของ Money ออนไลน์ก็ 9,000 หน่อยๆ 9,000 กว่าฟรีสตูดิโอนี้ก็ 5,000 กว่า แต่นุชก็ถอนไม่ได้ บางช่องช่องใหญ่นะคะ คนติดตามเป็นแสน เขาก็ถอนไม่ได้ ฉะนั้นแล้วการที่เรามีอคติกับคนทำช่องคนเป็นยูทูบเบอร์ว่าเขาเล่นแอปไหนมันจะต้องจ่ายไม่มีการสุ่มจ่ายให้เรายูทูบเบอร์อันนี้คิดผิดนะคะ เพราะว่าอย่างที่นุชบอกไปของนุชมีคนติดตามก็ประมาณนึงไม่มากไม่มายก็ไม่ได้ หลักแสนเขาก็ถอนไม่ได้ สรุปสั้นๆ ClipClaps แอปนี้เขาสุ่มจ่าย ถ้าใครที่เล่นแล้วมียอดตรงนี้อ่ะใกล้จะถึง10 ดอลลาร์ ลองกดถอนดูนะคะ คือระบบเขาสุ่มจ่าย ซึ่งแน่นอนว่าไม่มีอะไรการันตีว่าเขาจะจ่ายเราหรือไม่จ่าย เพียงแค่ว่าอยากให้ลองเล่นดู อยากให้ลองสะสมแล้วลองถอนดู ถ้าเขาจ่ายก็ดีไป แต่ถ้าเรากดถอน1ครั้งไม่จ่าย2ครั้งไม่จ่าย อันเนี้ยเลิกเล่นได้เลยนะคะนะจะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับแอป ClipClaps ยังไงก็ขออภัยในความผิดพลาดด้วยนะคะ คือของรถไม่จ่าย แต่หลายคนเขาจ่ายก็นะ ลองเล่นลองถอนดู ถ้าเขาถอนไปแล้วครั้งสองครั้งเขาไม่จ่ายยอดตีกลับก็เลิกเล่นได้เลยนะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะ มาอัปเดตแอป ClipClaps ให้ว่าเขาสุ่มจ่าย ถ้าใครชอบก็ฝากช่องด้วยนะคะ Money ไลน์แล้วก็ฟรีสตูดิโอชอบแบบไหนกดติดตามแบบนั้น แต่ถ้าใจดีกดติดตามทั้งสองช่องเลยนะคะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วก็ขออภัยในความผิดพลาดด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ